สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับแนนณรดาก่อสุวรรณนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ Most Insight คุณผู้ชมเคยได้ยินเพลงนี้กันบ้างไหมคะ อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำเพราะวันนี้กำลังเข้าสู่เดือนมิถุนายนแล้วนะคะ แล้วต้องบอกเลยค่ะว่ามิถุนายนนั้นฟ้าฝนก็เริ่มที่จะตกลงมาเรื่อยๆ แนนและเป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพของคุณผู้ชมจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ สิ่งหนึ่งเลยที่จะมาเป็นตัวป้องกันหรือว่าช่วยให้คุณผู้ชมนั้นห่างไกลจากโรคหวัดได้นั่นก็คือเรื่องของหน้ากากอนามัย เกี่ยวข้องกันอย่างไรกับเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมที่แนนมานำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์แบบนี้ ติดตามได้ในช่วงนี้กับ Most Insight ค่ะ และในบรรดาโรคติดต่อนะคะ โรคติดเชื้อจากทางเดินหายใจนี่แหละค่ะ ถือว่าเป็นโรคติดต่อที่สามารถจะติดกันได้ง่ายมากที่สุด ไม่แบ่งด้วยนะคะว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ ยิ่งถ้ารายไหนนั้นมีภูมิคุ้มกันที่ค่อนข้างอ่อนแอแล้วก็จะส่งผลให้คุณผู้ชมนั้น สามารถที่จะเจ็บป่วยได้อย่างง่ายค่ะดังนั้นแนวทางในการที่จะหาวิธีป้องกันแล้วก็แก้ไขในเรื่องนี้นะคะ วิธีแรกที่เป็นขั้นต้นที่แบบเริ่มได้กันง่ายๆเลยนั่นคือเรื่องของหน้ากากอนามัยนั่นเองค่ะ ที่จะมาช่วยป้องกันแล้วก็ดูแลในเรื่องของสุขภาพร่างกายขั้นต้น ไม่ให้คุณผู้ชมนั้นต้องเจ็บป่วยกัน ในปัจจุบันนี้นะคะสำหรับหน้ากากอนามัยนั้นต้องบอกเลยว่าประสิทธิภาพในการใช้งาน โดยวิธีการคิดค้นโดยคนไทยนั้นดีเยี่ยมจริงๆค่ะ หน้ากากอนามัยในปัจจุบันนี้นะคะ ส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นแบบเช็ดเช็ดแล้วทิ้ง หรือว่าใช้แล้วทิ้งนั่นเองค่ะ ด้วยเหตุนี้ค่ะจึงเป็นเหตุให้ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้นมอบหมายให้กับทางศูนย์ เอ็ม เทค สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ได้มีการวิจัยแล้วก็พัฒนาในเรื่องของหน้ากากอนามัยให้มีประสิทธิภาพในการใช้งานที่สูงขึ้น โดยเฉพาะสามารถที่จะป้องกันแล้วก็ลดการแพร่ระบาดของเชื้อโรคได้ค่ะและความสำเร็จในครั้งนี้นั่นเองนะคะ เป็นเพราะว่าทีมวิจัยนั้นมีการพัฒนาวัสดุตัวหนึ่งที่เป็นตัวสำคัญมากๆ นั่นก็คือวัสดุผงพิเศษค่ะ เป็นชื่อเรียกว่าไฮดรอกซีอะพาไทต์ไทเทเนียมไดออกไซด์นั่นเอง โอ้ ชื่อยาวขนาดนี้ที่มาที่ไปนั้นคืออะไร เป็นวัสดุสองชนิดนะคะที่มารวมตัวกัน ตัวหนึ่งนั่นก็คือไฮดรอกซีอะพาไทต์อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือไทเทเนียมไดออกไซด์ เมื่อนำมาต่อกันแล้วก็เลยกลายเป็นไฮดรอกซีอะพาไทต์ไทเทเนียมไดออกไซด์นั่นเองค่ะ ไฮดรอกซีอะพาไทต์เป็นวัสดุเซรามิกที่มีส่วนประกอบใกล้เคียงกับกระดูกค่ะ ได้มีการนำมาใช้งานทางการแพทย์บ้างแล้ว เช่นเป็นวัสดุทดแทนกระดูกมนุษย์ และด้วยคุณสมบัติไฟฟ้าสถิต เนื่องจากการยึดเกาะแบบจำเพาะของประจุแคลเซียม และการสลายตัวแบบพิเศษของประจุฟอสเฟตจากผิวของอะพาไทต์ ทำให้ไฮดรอกซีอะพาไทต์สามารถที่จะจับยึดไวรัสแบคทีเรีย หรือจุลินทรีย์ ซึ่งมีประจุบนผิวเซลล์เอาไว้ได้ ในส่วนของไทเทเนียมไดออกไซด์เป็นวัสดุเซรามิกที่มีคุณสมบัติเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในการย่อยสลายโมเลกุลของสารอินทรีย์ ไม่ว่าจะเป็นสารพิษ แบคทีเรีย ไวรัส จุลินทรีย์ หรือกลิ่น และเมื่อทั้งสองอย่างนี้มารวมตัวกัน จึงได้วัสดุใหม่เป็นไฮดรอกซีอะพาไทต์ไทเทเนียมไดออกไซด์ที่มีประสิทธิภาพในการยึดจับสารอินทรีย์ หรือจุลินทรีย์ ไม่ว่าจะเป็นไวรัส แบคทีเรียได้อย่างดี และยังสามารถย่อยสลายหรือกำจัดได้ดีด้วยแหละค่ะ นี่ก็คือสาเหตุที่นำมาใช้ผลิตหน้ากากอนามัยที่มีชื่อว่า n-Mask ค่ะ ความแตกต่างของหน้ากาก n-Mask นะคะกับหน้ากากอนามัยโดยทั่วไปค่ะ แตกต่างกันตรงที่หน้ากากอนามัยโดยทั่วไปนั้นจะประกอบไปด้วยผ้าสามชั้นด้วยกันค่ะ ขึ้นอยู่กับความสามารถของการกรองนั่นก็คือขึ้นอยู่กับช่องว่างของเนื้อผ้าหรือว่าเส้นใยในเนื้อผ้านั่นเองค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับราคาที่คุณผู้ชมหาซื้อด้วยนะคะ ว่าคุณภาพของเนื้อผ้านั้นดีเยี่ยมมากน้อยแค่ไหน แต่ในขณะที่หน้ากากแบบ n-Mask นะคะจะประกอบไปด้วยผ้าถึงสี่ชั้นด้วยกันค่ะ ในชั้นที่สองนั้นจะเคลือบวัสดุที่มีชื่อว่าไฮดรอกซีอะพาไทต์ไทเทเนียมไดออกไซด์นั่นเองชื่อยาวมากๆ แต่มีคุณสมบัติในเรื่องของการป้องกันเชื้อโรคที่จะเข้าสู่ร่างกายได้อย่างดีเยี่ยม ในขณะที่ชั้นที่สามของหน้ากาก n-Mask นั้นนะคะ ในเรื่องของคุณภาพของการกรองของเนื้อผ้าต้องบอกว่าช่องว่างระหว่างเส้นใยในเนื้อผ้านั้นเล็กแล้วก็ถี่มากๆ ดังนั้นค่ะมั่นใจได้เลยในเรื่องของคุณภาพของการกรองของหน้ากาก n-Mask ว่าถ้าเราใช้แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องกังวลในเรื่องของโรค หรือว่าเชื้อโรคที่จะเข้าสู่ร่างกายของเราค่ะ การใช้งาน n-Mask นะคะก็เหมือนกับการใช้งานหน้ากากอนามัยโดยทั่วไปนั่นแหละค่ะ แต่จะแตกต่างกันก็ตรงที่ความสามารถของ n-Mask นั่นเองนะคะ เพราะว่า n-Mask นั้นสามารถที่จะกำจัดเชื้อไวรัสแล้วก็แบคทีเรียได้ รวมถึงยังมีส่วนช่วยในการป้องกันโรคที่เกี่ยวข้องกับทางเดินหายใจ ไม่ว่าจะเป็นโรคหวัด โรคไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่ที่ทุกวันนี้มีมากมายหลากหลายชนิด รวมถึงโรคหอบหืดแล้วก็โรคอื่นๆที่ตามมาในเรื่องของคุณภาพการใช้งานนั้นสามารถมั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม เพราะว่าผ่านการทดสอบเรียบร้อยแล้วค่ะ และจากรายงานนะคะก็พบว่าหน้ากาก n-Mask ตัวนี้นะคะที่มีการเคลือบวัสดุพิเศษสารตัวนี้เนี่ยนะคะ สามารถที่จะกำจัดเชื้อไวรัสแล้วก็แบคทีเรียได้ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวแหละค่ะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะทางศูนย์ เอ็ม เทค ค่ะก็ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย n-Mask หน้ากากอนามัยนะคะสามารถที่จะป้องกันในเรื่องของเชื้อไวรัสแล้วก็แบคทีเรียแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นจำนวน ห้าพัน ชิ้นด้วยกัน เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในด้านสาธารณสุขแล้วก็การแพทย์ค่ะเพื่อที่จะให้ประชาชนคนไทยนั้นมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ปลอดภัยและก็ดีขึ้น อีกทั้งนะคะยังเป็นการสนับสนุนในเรื่องของผลงานการวิจัยของคนไทยได้อย่างแท้จริงค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะในเรื่องของหน้ากากอนามัยนั้นถือว่าเป็นวิธีการดูแลแล้วก็ป้องกันตัวเองเพียงแค่ขั้นต้นเท่านั้น แต่ถ้าหากคุณผู้ชมต้องการที่จะดูแลรักษาตัวเองเพื่อให้ห่างไกลจากโรคติดเชื้อจากทางเดินหายใจ ก็ควรที่จะมีวิธีการรักษาแบบผสมผสานกันไป สิ่งหนึ่งนะคะที่แนนนำมาฝากแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมนั้นจำให้ขึ้นใจ กินร้อนช้อนกลาง ล้างมือ รวมถึงไม่พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มีชุมชนแออัด แล้วก็อย่าใกล้กับคนที่ป่วย เพราะว่าตัวคุณเองนั้นอาจจะติดไข้หวัดมาจากเขาได้ด้วยรักและห่วงใยจากใจแนนจริงๆค่ะ น่าเสียดายนะคะที่วันนี้ Most Insight นั้นหมดเวลาลงแล้ว สามารถติดตามข้อมูลและก็สาระดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้แนนณรดาเกาะสุวรรณต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วละค่ะ สวัสดีค่ะ